คุณแม่เป็นไงบ้างคะมาออกรายการ
สนุกดีค่ะอาจารย์มันมากสนิทกันก็พูดกันตรงไปตรงมาทุกอย่าง
อืม ค่ะเรียกว่ามาพูดความในใจหมดเปลือกเลยไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่หลังจากที่เขียนกันไปเองเยอะแยะ คุณแม่ไม่รู้เรื่องก็วันนี้ก็พูดกันเคลียร์ละ
อืมค่ะ ค่ะส่วนใหญ่แล้วเคลียร์เรื่องอะไรบ้างคะหลัก
หลักๆก็เคลียร์เรื่องคุณแม่ไม่ปลื้มอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืมค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยก็ เขียนกันไป
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วก็น้องน่ารักดีค่ะก็เจอกัน 2-3 ครั้งแล้วเพราะก็เป็นเด็กที่ทำมาหากินนะเด็กกตัญญูแล้วก็ดูแลพ่อแม่ นะก็เลยผลักดันให้เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียง
ค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตถามเลยแล้วกันเพราะก่อนอันนี้ยังเหมือนแบบยังเป็นไฟเหลืองอยู่นะทุกวันนี้อนุญาตไฟเขียวเลย
อ๋อ ที่พูดว่าไฟเหลืองเนี่ยก็หมายความว่าคือน้องเขาเป็นผู้หญิงเราก็ต้องให้เกียรติเขาเนาะ
ค่ะ
เขาก็เพิ่งคบกันเราก็ยังไม่รู้ว่า มันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่า ไฟเหลืองก็มันกลางๆอ่ะกลางๆไม่ใช่ไปไฟแดงก็ไปสต็อปเขาหรือว่าไฟเขียวก็เดินหน้าไปเลยคุณแม่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ต้องนะคิดนิดนึงไฟเหลืองนี่ก็หมายถึงว่าเป็นกลางๆไว้ก่อน
ค่ะ
ค่ะก็เท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก
เท่าที่รู้จักน้องมาแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ น้องน่ารัก
ไฟเขียวเลยไหมคะ
น้องน่ารักก็แล้วแต่เขาสองคนนะ
อืมค่ะ
คุณแม่ไม่มีการกีดกันอะไรทั้งสิ้นค่ะแล้วแต่เขาสองคนว่าเขาจะยังไงเขาพร้อมก็พร้อมแม่ก็พร้อม
แล้วในเรื่องความพร้อมที่เขาบอกว่าเรื่องการแต่งงานอาจจะมีภายใน2
ค่ะ
ปีอะไรอย่างเงี้ยล่ะคะ
ก็ถ้าเขาอย่างที่แม่บอกถ้าพร้อม2 ปีก็เห็นด้วย ไม่กีดกันและครอบครัวเราตระกูลเราก็ไม่เคยนะไม่เคยที่จะมาดูถูกอาชีพศิลปินเพราะเราตระกูลของแม่เนี่ยเป็นศิลปินกันมาตั้งแต่
อืม
ต้นตระกูลเอาอย่างนี้ละกันอาชีพนี้ไม่ควรจะถูก รังเกียจหรือว่าโดนเหยียดหยัน
ค่ะ
นะคะคุณตาน้องแมนเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น นายพลเป็นนายทหารใหญ่โตแต่ท่านก็ มีส่วน ก่อตั้ง สถานีโทรทัศน์แห่งแรกของประเทศไทยก็คือ
ค่ะ
ช่องสี่บางขุนพรหม คุณตาเป็นคนติดต่อตอนนั้นคุณตาเป็นเลขา
อืม
นายกรัฐมนตรีคือจอมพลป.
ค่ะ
จอมพลป.มีดำริว่าอยากจะ ก่อตั้งโทรทัศน์แห่งแรกของประเทศไทยคุณตาก็จะเป็นคนริ้งเป็นคนเดินงานเดินเรื่องกับทางต่างประเทศ ค่ะนั่นแหละแล้วก็คุณตาก็เป็นทหารจริงแล้วก็เป็นพระเอกหนังไทยด้วย
อืม
แล้วก็แต่งเพลงก็หลายเพลงบ้านเราศิลปินทั้งบ้านนะคะ
ค่ะ
เราไม่มีการที่จะแบบว่า จะมาดูถูกอาชีพตัวเองค่ะแล้วก็ไม่เคยรังเกียจน้องด้วย
อืมก็เห็นเหมือนน้องเปรยๆเรื่องสินสอดเรียกถึง10
นะ
ล้านเลยนะคะ <laughs> คุณแม่มีความคิดเห็นยังไงบ้าง
แล้วก็นะเรื่องค่าน้ำนมอะไรมันก็ต้องมีตามธรรมเนียมนะตามธรรมเนียมไทยแต่ว่าถึงจริงๆแล้วเนี่ยถึงตรงนั้นเนี่ย น้องก็คงไม่ถึงจะขนาดจะมาแหมนะน้องมีมากกว่าแม่ตั้งเยอะตั้งแยะแต่เราตามธรรมเนียมเราต้องมีให้ค่ะเราต้องมีให้ ค่ะ ถามอะไรอีก
อย่างคุณพ่อคุณแม่ฝั่งนู้นเขาก็แบบถามถ่ายมาทางเราว่าเมื่อไหร่จะไปขออะไรอย่างเงี้ยทางเราคิดว่ามันเร็วไปไหมคะ
ว่า อืม
แบบเพิ่งคบกันไม่นาน
เออใช่แต่ให้น้องเขามั่นคงกันกว่านี้หน่อยทั้งคู่ดีกว่าให้ความรักเขาเหนียวแน่นกว่านี้ดีกว่าแม่ว่าพื้นฐานของความรักมันควรจะแน่นแฟ้นเนาะ นะคบกันเพิ่งคบกันไปตอนนี้ก็ดูใจดูอะไรกันไปก่อนผู้ใหญ่ก็ไม่ได้กีดกัน
ค่ะ
ถ้าน้องเขารักกันจริงแล้วแม่เชื่ออย่างหนึ่งว่า เนื้อคู่ของของเราก็ต้องเป็นของของเรา
ค่ะ
อันนี้คือของแน่นอนเลย สอนทุกคนสอนเสมอ
ค่ะ
นะคะอันเนี้ยถ้าเขามั่นคงเขาอยากจะแต่งก็เราพร้อมเขาพร้อมก็โอเคแม่ก็ไม่กีดกัน
ทางด้านน้องใบเตยมีโอกาสได้เจอคุณแม่บ่อยมากน้อยขนาดไหน
เจอค่ะเจอน้องก็มาทานข้าวที่บ้านแล้วก็แมนก็พามาเจอ2-3 ครั้งแต่คุณแม่เนี่ย ไม่คือเวลาอยู่บ้านน้อยคิวละครเยอะมาก <laughs> คิวละครเยอะจนถึง
ค่ะ
มกรานู่นแหละค่ะ
ค่ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บ น้องของน้องสาวของแมนอยู่เมืองนอก
ค่ะ
แม่จบละครก็จะพัก2 เดือนแม่ก็จะไปอเมริกา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยกลับมาแล้วก็มารับงานต่อ
คุณแม่ คุณแม่มีห้ามมีเตือนอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะสวีทไปต่างจังหวัดไปเที่ยวกันสองคนโพสต์รูปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ มีบ้างว่าโพสต์รูปอะไรก็ให้มันระวังหน่อยอย่างเงี้ยเพราะน้องเขาเป็นผู้หญิงเนาะเราก็ต้องให้เกียรติน้องค่ะ
ค่ะทุกวันนี้ห่วงอะไรกับทั้งคู่บ้างค่ะคุณแม่
ค่ะ
อยากฝากบอกอะไร
ห่วง อยากฝากบอกว่าก็ขอให้รักกันนะคะแล้วก็ หนักแน่นไว้ใจกันแล้วก็มีเหตุผลซึ่งกันและกันทั้งคู่ทั้งเตยทั้งแมนอย่าทะเลาะกันแล้วก็ อย่าใช้อารมณ์ตัดสินนะใช้ เขาเรียกอะไรอะ ความเข้าใจกัน ดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ